สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีแม่แม่ ตอนเช้านะคะ อันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่ ที่เริ่มต้นวันใหม่ขอให้ ทางคุณแม่ FC ทางครอบครัวแม่ขวานก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ จะพาแม่ๆนะคะ มาดูน้องน้ำโพนะคะ น้องน้ำโพตอนเช้านะคะ จะ ประคบให้น้องนะคะ ขออนุญาต ขึ้นนะคะนี่ บริเวณสายนุ่มๆเลยนะคะ ที่น้องนอน รู้สึกมีความสุขมากๆเลยที่ได้มี คอกเหล็ก มีรั้วเหล็ก มีคอกเหล็กกายบำบัดนะคะ แม่ๆคะน้องก็ รู้สึกเหมือนกับอิ่มบุญ ดีขึ้นนะคะ แม่ๆไม่ได้ใส่โซ่ทองน้องเนาะนะคะ น้องก็ได้เดิน ตามที่น้องต้องการอยากจะเดินนะคะ อยากจะเดินอยากจะหยุด นะคะ ขอบคุณคุณตาเลย ขอบคุณคุณตาเลยเนาะ ประคบลูกประคบให้น้องนะคะ คุณแม่คะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ นี่นะคะ คุณตาก็ ประคบให้น้องดูฟันออก ดูควันออก รู้สึกนะลูกเนาะรู้สึกว่าอู้ แตกฉี่เลย แตกฉี่เลย <laughs> ฉี่แตกเลยกับลูกประคบอู้ ขอให้หายฉี่ออกขอให้หาย โรคภัยออกนะลูกเนาะโรคภัยออกจากตัวนะลูกเนาะ ขอให้หายขอให้คลายครับ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ทั้งมวลทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ อย่ามีเวรซึ่งกันและกันเลย ขอให้หนูหายไวๆครับ คุณยายก็ได้ ทำบุญอุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วนะคะ ตอนเช้าแล้วก็มา ประคบให้น้องนะคะ มาคลายเส้นให้น้อง ทุกวันทุกวันนะคะ เราก็ไม่ได้พาน้องเดิน เพราะว่าน้องได้กายบำบัดเดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมไปมา ในบริเวณ นี่น้องรู้สึกบ้างแล้วเนาะแม่ๆเนาะกับลูกประคบนะคะ เมื่อก่อนน้องไม่รู้สึก คลายกับลูกประคบนะคะ มาตอนนี้รู้สึกว่าคลาย นะคะ ประคบ ใจใส่น้องนะคะ แม่ๆค่ะมอบความรักให้น้องก่อนคุณตานะคะ เสร็จแล้วก็จะไปตัดหญ้านะคะ หนึ่งไว้นู่นเลย ลูกประคบของคุณแม่ไพรพันธ์นะคะ5ลูกนะคะที่ท่านเมตตาส่งมาให้นะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่ไพรพันธ์ด้วยนะคะที่ท่านเมตตาลูกประคบให้น้องนะคะ5ลูกนะคะคุณแม่คะ เราประคบเสร็จเราก็จะแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะซึ่งคุณแม่ท่านบอกว่า ประคบเสร็จก็แช่เอาไปใส่ไว้ในตู้เย็น นะคะคุณยายก็มันยังมีกลิ่นหอมก็เลยประคบให้น้อง นะคะประคบให้น้องเรื่อยๆนะคะนี่ เห็นไหมควันออกขโมงเลยให้มันร้อนๆหน่อยเนาะลูกเนาะมันจะได้คลาย คลายครับหายครับคลายครับหายครับ นี่ คลายครับหายครับ สบายเลยเรา คุณตาประคบให้สบายเลย คุณตาประคบให้สบายเลย ช่วงบ่ายๆแม่ๆก็ อุดหนุนผลไม้ให้ทานแม่ๆก็เมตตาผลไม้ให้ทาน โอ้ยโอ้ยหายไปๆนะลูกเนาะจะถึงฤดู ปลูกหญ้าทำนาแล้วนะคะคุณตาคุณยายต้องไป ปลูกหญ้าให้หนูทานนะลูกนะนี่หายไวๆหายไวๆครับ หายคลายไวๆครับ เอาตั้งแต่มีคอกนี้คุณยายคุณตาไปไหนก็ไม่ค่อยกังวลนะคะ ไปไหนได้ไม่ต้องคิดถึงน้องกลัวน้องจะเอาโซ่พันขา เกาะขาล้มบ้างเนาะตั้งแต่ ได้คอกนี้รู้สึกว่าไปไหนไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ค่ะคุณแม่คะอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะคะกับการที่ น้องได้คอกเหล็กที่แม่แม่เมตตานะคะสาธุบุญกับ แม่แม่ทุกท่านนะคะที่เมตตา ส่งคะแนนมอบความรักให้ได้ทั้งคอกเหล็กได้ทั้งเทิบให้น้องได้หลบแดดหลบฝนรู้สึกว่า อิ่มบุญมีความสุขทั้งช้างทั้งคนทั้งแม่ๆเลยนะคะที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยแบ่งปันให้กับครอบครัวน้องญาญ่าจินตหรา FAMILY รู้สึกอิ่มบุญมากๆเลยนะคะ บุญกุศลที่คุณแม่ได้เมตตากับน้องน้ำโพนี้ขอให้ย้อนไปตอบสนองท่านคืนด้วยนะคะคุณแม่คะขอให้ท่าน พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเข้ามาในชีวิตครอบครัวของคุณแม่นะคะทุกๆท่านเลยที่เมตตาเป็นคอกแล้วก็เป็น เทิบนะคะที่ให้น้องเป็นทรายนะคะที่ให้น้องได้เดินได้กายบำบัด นะคะ นี่รู้สึกว่า มีน้ำหนักขึ้นนะคะตัวดำปึ๊ดขึ้นบ้างแล้วนะคะแม่ๆคะหลังจากน้องนะคะ ฝ่าฟัน นะคะต่อสู้กับอาการเจ็บปวดล้มวันหนึ่ง3 ครั้งลุกไม่ไหว2 ครั้งต่อวันนะคะคุณแม่คะยืนอยู่เฉยๆไม่ได้เดินนะคะ ล้มโดยไม่มีสาเหตุเพราะว่าเนื่องจากว่าขาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง นะคะแม่ๆคะ ตอนเช้ามาเราก็จะมาปฏิบัติ มอบความรักให้น้องทุกวันนะคะ นี่ สิ่งที่เราทำดีกับน้องเราก็มีความสุขนะคะคุณแม่คะ ดูน้องดูน้องทำดูน้องยืน รูปหล่อไหมครับเอ็นดูหนูด้วยครับดูทำ ดูทำแม่ดูน้องทำ เนาะ โอ้ย ทำไมขี้เหร่จังเลยนี่ ก็ให้หนูหายไวๆเด้อน้องช้างขี้เหร่เด้อนี่เอ้ยไม่รอเลยขี้เหร่ เดินไม่ได้ขี้เหร่เลยตั้งแต่หนูเดินไม่ได้นี่ขี้เหร่เลยนี่ หายหายคลายหายหายคลายหายหายคลายหายหายหายครับหายหายหายครับ ดีขึ้นครับดีขึ้นครับหายครับหายครับนี่ นี่หายครับหายครับหายหายกับลูกประคบหาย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  หายครับหายป่วยหายเจ็บหายไข้คลาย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 ครับอันนี้ <laughs> คุณยายเป็นเป่ากระสาคาถาให้น้องนะคะ อีกหน่อยหนูก็จะมาหมุนหมุนห่วงหมุนหมุนหมุนฮูลาฮูปให้แม่แม่ดู มาโชว์เตะฟุตบอลแข่งกับ ตีน้อย แข่งกับตีน้อยเลยนะคะแม่แม่คะนี่อ้าว คุณตาก็ ทำอย่างนี้ทุกวันนะคะคุณตา คุณตาท่านก็ เอาใจใส่จะไปไหน บางที่ไปไหน คุณตาหิวทานก๋วยเตี๋ยวหน่อยสิโอ้ยไม่เอาไม่เอาคิดถึงน้องคิดถึงน้องน้องช้างอยู่ที่บ้าน ทานไม่ได้หรอกคุณยาย ถ้าจะพาไปทานแล้วก็ว่าเห็นร้านคนเยอะๆน่าจะอร่อยพาไปคนเยอะรอนานไม่ต้องทานนะคะแม่ๆก็เป็นอย่างนั้น ร้านที่ไม่มีคนจะพาคุณยายทานมันจะอร่อยเหรอคุณตาก็พูดแบบนี้เนาะ <laughs> ไม่มีใครเข้า <laughs> เวลาไปไหนเนาะแม่ๆเนาะเวลาเราออกจากบ้านไปเนาะ ปากท้องเราก็หิ้วไปด้วยมันก็อยากทานสิคะ เราก็ว่าคุณตาร้านนี้คนเยอะทานหน่อยนะ ทานได้ยังไงน้องอยู่บ้านเป็นห่วงน้องอยู่บ้านนะคะหาร้านที่ไม่มี คนทานน่ะคุณยายก็ว่าร้านคนที่ไม่มีคนทานมันน่าจะไม่อร่อยไม่มีคนเข้าเราก็จะปิดใจกันนะแม่ๆเนาะสรุปแล้วไม่ได้ทานเลยนะคะ คุณยายอยากทานร้านที่มีคนเยอะๆมันน่าจะอร่อยคุณตาอยากทานร้านที่ไม่มี คนนั่งเยอะนะคะซึ่ง คุณยายก็คิดว่ามันคงจะไม่อร่อยนะคะถึงไม่มีคนเข้าสรุปแล้วไม่ได้ทานทั้งสองคนนะคะแม่ๆ <laughs> มันลงตัวมันเคลียร์กันไม่ได้นะคะให้ลงตัวสรุปแล้วก็ความรักมาลงอยู่ที่น้องนะคะรีบกลับนะคะ รีบกลับบ้านมาดูน้องนะคะนี่คือชีวิตจริงนะคะแม่ๆคะ <laughs> ดูน้องทำ รูปหล่อไหมคะถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะวันนี้พา แม่ๆมาดูอาการอีกครับกับการประคบวันนี้รู้สึกตาชื่นขึ้นเลยนะคะขึ้นเลยนะคะ ชื่นบานขึ้นเลยนะลูกเนาะ เดินเดินประคบแล้วก็เดินเดิน เดินเดินทั้งเดินทั้งนอนนะคะกับทรายนะคะรู้สึกว่า น้อง ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นทานได้นะคะก็ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องนำโพเช้านี้ด้วยนะคะช่องญาญ่าจินตหรา FAMILY นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะเมตตาน้องคิดถึงน้องด้วยนะคะคุณแม่คะ ก็ขอจบคลิป อัปเดตอาการของน้องเช้านี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ